สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เขตรอยต่อครับกำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจะมาที่ จังหวัดอะไรครับข้างหน้าเราเนี่ยครับอำเภอวโนรมเนาะ
ครับ
จังหวัดอะไรครับ
อุตรดิตถ์
ลพบุรีไหม เนี่ยบรรยากาศ
นครสวรรค์
ของทีมงานในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลนะครับ on tour จากภาคเหนือลงมาจังหวัดนครสวรรค์เนาะ อำเภอวโนรมครับกำลังลง ตรงนี้ครับ บันทึกการเดินทางนะครับไปหลายพื้นที่ สิ้นสุดการเดินทางเรามาอยู่ที่ จังหวัดสระบุรีนะเพิ่งส่ง มาอีกหนึ่งทีมนะครับ วันนี้ที 4แล้วก็ที 5นะครับ ขึ้นภาคเหนือที 5กับทีมงานในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลราชธานีนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ สัปดาห์หน้า ที่ 4 ที่ 5 เราจะไปที่จังหวัดไหนบ้างครับนี่ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณกี่ทุ่มครับนี่ว่าตอนนี้
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่งครับบรรยากาศอากาศเย็นดีสบายมากครับสวยงามมากครับ ฝากติดตามทีมงานในห้อยเครื่องเสียงด้วยนะครับนี่ครับโอ้จังหวัดชัยนาทครับมโนรมจังหวัดชัยนาทครับ จังหวัดชัยนาท
เราจะวิ่งตัดเส้นหมายเลข 1ไปนะ
โอ้ชัยนาทพูดอย่างเต็มที่เลยครับว่านครสวรรค์ นะครับอย่างมั่นใจนะครับนี่ครับ
ชัยนาท
ใกล้กัน
ไปที่ชัยนาทนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชัยนาท ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ทีมงานที 1ถึงที 5นะครับกับทีมงานทีเด็ดเมืองอุบลอุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เสียงกงอุบลราชธานี อีกหนึ่งทีมครับที 4ก็กำลังเดินทางครับจากอุบลราชธานีนะครับ มาเจอกันอยู่ที่พี่น้องทางสระบุรีอีกหนึ่งทีมนะครับ กับทีมของตองตายสูงนะครับ แล้วก็วิทย์ค้าไม้ นะครับเดินทางมาแน่นอนนะครับ พี่น้องก็รอรับกับ อาจารย์ดีมนะครับ รอรับด้วยนะครับกับทีมงานชุดเครื่องเสียง8x8ทั้ง4-5 ชุดที่กำลังเดินทางครับแล้วก็ทีมนี้ก็ ทีม T5 นะครับวันนี้ผมเดินทางมากับ ทีมงานน้องๆทีมงานก็จะพบกันอีกหนึ่งครั้งที่บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ ที่อำเภอยังเกาะ อำเภอสตึกบุรีรัมย์นะครับเซต6x6นะครับพรุ่งนี้นะครับ เซต6x6ที่บุรีรัมย์นะครับก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าวันนี้ก็เดินทาง กันต่อนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามฝากติดตามเพจ ร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี Facebook อุบลมิวสิกซาวด์บ่าวไก่ครับกับช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอนะครับติดตามทุกช่องทางการเดินทางของทีมงานนะครับ ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ